เอาไปเผยแพร่สำหรับตัววิ่งตัวรูดอ่ะทุกคน อ่ะตำไทย พิมพ์ตำไทยนะครับนะรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 65 นะครับเดี๋ยวไปทำบุญใหญ่วันที่ 11 นี้นะ ก็อธิษฐานเอาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เฉพาะตัวฟัน นะครับให้ตัวฟันที่ฟันแล้วเนี่ย มาบนตลอดนะครับ มาบนนอกจากที่ว่าอาจารย์จับหลักหน่วยใส่ผิดเท่านั้น นะเหมือนงวดเมื่อกี้ฟัน2แต่ มันมา2332เนาะนะ ก็เป็นกรณีศึกษาเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจรนะครับก็ไปห่วงพะวงกับศูนย์ นะสูตร อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันออกไปแล้วด้วย 83ก็ออกไปแล้วนะครับนะ83ก็ออกไปแล้ว นะที่นี้ได้มาทั้งบนทั้งล่างเลย ก็จดไว้แล้วนะครับว่าจะเอามาทำ เป็นหวยสัญจรอาจารย์ทำน่าจะเป็น032กับ432 23เพราะชอบ4กับชอบ0เลยมาทำแล้วก็เลยเอามาเป็นเม็ดเดียวสัญจรน่าจะทุกคนจำได้น่าจะเป็น420นะครับ นี่แหละเอาความคิดตัวเองนะเพราะว่าอาจารย์จะบอกตลอดว่าถ้า สัญจรเนี่ยมันจะเป็นหาบ เป็นเบิ้ลเห็นไหมมันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน้านะครับเป็น332เห็นไหม332นะไม่เบิ้ลก็เรียง อาจารย์เรียกว่าจะเรียง4 2 4 2 3 4 3 2กับ0 3 2ไม่ชิด ก็เลยมาตัดว่า0น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า3ไม่มั่นใจ1ก็ไม่คิดเรื่อง นายก รักษาการคนที่30และมาคิดว่าสูตรเราได้4แล้ว วันที่24นายก เขานะ มีข้อวิพาทกันอยู่นายกครบ8ปีเนาะก็ครบวันที่24นะคิดประมาณนั้น นะครับก็คิดประมาณนั้นนะ ก็เลยว่าเลขมันมีบ้านมาได้แค่นี้ก็เป็นไปได้0440นะใครซื้อลอตเตอรี่ใครถูก604ลอตเตอรี่เลขท้ายมั่งนะก็มีหลายคนเนาะเห็นอาจารย์ซื้อ04เนี่ยซื้อไปเยอะแยะ04ซื้อไป20ใบทุกคน <laughs> มี804ไป10ใบ704อีกแต่604ไม่มีไม่ได้เลย นะเลขท้ายที่เขาหมุนนั่นมันน่าจะเป็น 2 ครั้งน่าจะเป็น604นะมันก็มาแต่มันมา604แล้วก็น่าจะเป็น210เนื้อประมาณนั้น ที่เรามาขูดกันมันได้01เนาะอาจารย์ก็มาซื้อ1001แต่มันก็ไม่ใช่2มาใส่ ผิดหลักร้อยอีกเลยไม่ได้ตังค์ <laughs> เพราะนั้น0มันมาที่เขาหมุน2ครั้งนะเลขท้ายนะครับ มันไม่มาเลขท้าย2ตัวถ้ามา2ตัว ไม่มามันมาตัวเดิมมาเป็น83ซะอย่างนั้นนะครับนะ มา83เพราะนั้นที่อาจารย์ให้ก็คือซื้อลอตเตอรี่อ่ะ รัฐบาลนะครับรัฐบาลนะเดี๋ยวดูรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วนะเดี๋ยวทวนอีกเนี่ยลบหรือยังเนาะที่อาจารย์ฟัน อยู่เลยเนาะ นี่นะครับที่อาจารย์ฟันเดี๋ยวทวนนะครับ แต่ไม่ชอบ3นะครับงวดที่แล้วอาจารย์ฟัน2เนี่ยนะครับนะอันนี้คืองวดที่แล้วนะเลขฟันตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่เคยหลุดนะครับเหมาะสำหรับผู้เอาไปวิ่งนะครับรอรับตังค์เอางวดนี้นะครับขอฟัน นะ งวดนี้นะครับประจำงวดวันที่16กันยายนนี้ขอฟันตัวนี้นะครับ นะขอฟันตัวนี้นะไม่เอาเลข3ตัวมาให้เพราะถ้าทุกคนเห็น3ตัวก็จะรู้ว่าเลขท้ายเลข3ตัวอาจารย์เป็นตัวไหนก็เลยขอแยก เพราะเหลืออีกหลายวัน นะครับ ไม่มีหลุดนะครับเพราะเรียงไปหมดทุกตัวแล้วนะ เห็นทุกคนอาจจะเห็นเรียงเพราะว่าบวก1ลบ1ไว้แล้ว กันพลาดไว้แล้วนะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันมี3ตัว อาจารย์เอามาหมด นะอยู่ในนี้แหละนะครับ จะไม่ตัดเหมือนคราวที่แล้ว นะไม่ตัดออกนะครับงวดเมื่อกี้ตัด3นะทุกคนเห็น20แล้วเป็น24เห็นไหมอาจารย์ข้าม นะอันนี้คือ รัฐบาลนะครับ ลองไปย้อนดูนะฟอร์มหลังที่อาจารย์ให้ตัวฟัน นะ ก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ชุด3ตัวนะ เขาเปิดแทงก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้สมาชิกในห้องไลน์ก่อนนะครับยังไม่เอาไปให้ นะยังไม่ได้เอาไปให้เอาประมาณนี้ ส่วนล่าง อาจารย์บอกเมื่อไลฟ์สดครั้งก่อนเนี่ย แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะ <laughs> เลขล่างมันหลุดนะมา2ครั้ง3ครั้งก็งวดเมื่อกี้นะเลขล่างอาจารย์ว่าให้6แต่ว่ามันมาอยู่ในหลักหน่วย ด้วยอยู่นะครับนะ ฟัน0บนนะครับบนนะที่ให้บีเมื่อกี้บนนะครับที่ฟันมาทุกครั้งออกบนตลอดนะ แต่บนไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แต่อะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เลขบนออกล่างเลขล่างออกบนนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ลองเอาไป กันกองดูภายในที่อาจารย์ให้มันเป็นตัวไหนเนาะเป็นตัวไหน เนี่ยเป็นตัวไหนชอบตัวไหนก็ไปหา เลขปักหลัก หลักหน่วยของแต่ละสำนัก มาตัดของอาจารย์ลงนะที่อาจารย์จะทำอยู่นะมันมีอยู่แล้ว ในชุดนี้นะครับ ก็เอาไปวิ่งเอาเก็บเงินซื้อเลขวิ่งนะครับ ประมาณนี้ นะขอให้ทุกคน โชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันในวัน พุธศุกร์นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปทำบุญนะวันศุกร์อาจจะนะวันศุกร์น่าจะเป็นศุกร์ที่9โอ้น่าจะได้ นะ อาจจะให้3ตัวเพราะมันเป็นฤกษ์ดี ฤกษ์ดีคือวันที่9เดือน9นะครับนะฤกษ์ดีน่าจะให้ได้ในวันศุกร์นะชุด3ตัวก่อนไปถวายทำบุญนะครับใครอยากไปพบไปเจอนะครับในวันอาทิตย์ ที่วัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวกนะครับประมาณ10 โมง นะเดี๋ยวเจอกันกับอาจารย์นะครับตรงนั้นใครอยากร่วมทำบุญก็ ในโพสต์มีอยู่ในเพจนี้อาจารย์จะ ไม่ได้ลงซ้ำลงย้ำอีกเนาะนะประมาณนี้แหละนะครับขอทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดี สวัสดีนะครับ เจอกันยายนนี้ขอฟันตัวนี้นะครับ นะขอฟันตัวนี้นะไม่เอาเลข3ตัวมาให้เพราะถ้าทุกคนเห็น3ตัวก็จะรู้ว่าเลขไทยเลข3ตัวอาจารย์เป็นตัวไหนก็เลยขอแยก เพราะเหลืออีกหลายวัน นะครับ ไม่มีหลุดนะครับเพราะเรียงไปหมดทุกตัวแล้วนะ เห็นทุกคนอาจจะเห็นเรียงเพราะว่าบวก1ลบ1ไว้แล้ว กันพลาดไว้แล้วนะครับเพราะว่าหลักหน่วยมันมี3ตัว อาจารย์เอามาหมด นะอยู่ในนี้แหละนะครับ